สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมงคลโกวิทารามนะคะทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีประชาชนมากน้อยแค่ไหน ให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนไปติดตามชมกันนะคะ ไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ
แล้วนะคะ อยู่ที่วัดมงคลโกวิทารามนี่เลย เย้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  มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ จ้ะก่อนที่จะเข้าถึงพิธีตอนเช้านะคะ ก็จะพาทุกๆคนมาชมวัดองค์พระเจ้าใหญ่สามภพอยู่ที่ถนนริมน้ำห้วยวังนองข้างบนก็จะเป็นพระพุทธรูปบริเวณรอบๆกำลังบูรณะ
พระเจ้าใหญ่สามภพหมายถึงผู้เป็นใหญ่ในโลกทั้งสามคือ สวรรค์ มนุษย์โลก และบาดาล สวยงามมากค่ะ
พระเจ้าใหญ่สามภพเฉลิมฉลองทองธรรมน้อมนำผล วัดมงคลโกวิทาราม งดงามสมัย พุทธศิลป์ระบินระบือ ลือเรื่องไก่ พระเจ้าใหญ่สามภพเคารพนิรันดร์ ในตัวโบสถ์ยังไม่สามารถที่จะเข้าชมได้ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่เราจะพาไปชมรอบๆ ขึ้นมาเลยค่ะ
ด้านบนมีรูปปั้นเกจิอาจารย์ 4 องค์นะคะมารับชมแต่ละท่านเลยจ้า
พระธรรมโกษาจารย์ เทพกิติมุนี พระครูนวกรรมโกวิทพระพรหมมังคลาจารย์ ด้านหลังเราก็จะเป็นห้วยวังนองที่เรารู้จักกันนะ ก็คือเป็นถนนสายวัฒนธรรมที่เรากำลังจะลงไปใส่บาตรกันเช้านี้ไปชมกันค่ะ
ทุกวันที่ 10 ของเดือนนะคะ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ นักเรียนนักศึกษา ประชาชนก็จะมาร่วมทำบุญใส่บาตรบริเวณวัดแห่งนี้นะคะ ส่วนการแต่งกายของพลอยในวันนี้นะคะพลอยใส่ผ้าไหม ชุดผ้าไหมสีฟ้าเลยสวยงามไหมคะท่านผู้ชมใครอยากแต่งตัวสวยเจอกันทุกวันที่ 10 ของเดือนนะคะทานในพิธีของเราก็มาถึงแล้ว เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระกันค่ะลำดับพิธีการนะคะ 1. ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบ3 ครั้ง 2. พิธีอาราธนาศีลผู้ร่วมทำบุญรับศีล 3. พระสงฆ์ออกไปรับบิณฑบาต 4. ประธานสงฆ์กล่าวสัม โมทนียกถา 5. พระสงฆ์อนุโมทนาทานกรวดน้ำ 6. ประธานสงฆ์พรมประน้ำพระพุทธมนต์แก่ผู้มาร่วมทำบุญค่ะ นิยมใช้เป็นข้าวสุก กับข้าวบรรจุใส่ถุงมัดให้เรียบร้อย ของหวานต่างๆ บรรจุใส่ถุง และผลไม้ต่างๆนะคะ ถ้าเป็นอาหารแห้งนิยมเป็นข้าวสารบรรจุถุงปลากระป๋องผลไม้กระป๋อง น้ำปลาน้ำตาล มาม่า แบรนด์ M150 นะคะ พลอยใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามไปดู
เยอะมากเลย
ที่มาใส่บาตรวันนี้นะคะ เยอะมากสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ยาวไปเลยค่ะ
คือเพิ่ม เสือขึ้นไปอีกนะคะ
เสียดายคือเสือน้อยไปหน่อยนิดนึง
ไปหน่อย
นอนนั่งกันแจ้มากจ้อมาก <laughs> สวัสดีครับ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 
คนมาเยอะมากเลยนะคะ จนเสื่อไม่พอเลยค่ะ
สวัสดีครับกำนันสวัสดีครับ
หลังจากพิธีสงฆ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมตัวใส่บาตรกันค่ะ รอกันค่ะ รอไปรอไปเรื่อยๆค่ะ พระก็ค่อยๆที่จะเดินมานะคะ เพราะว่าประชาชนที่มาใส่บาตรเยอะมากเลยนะคะ ล้นหลามทะลักทะลวงเลยนะคะสำหรับพลอยวันนี้นะคะ ของใส่บาตรของพลอยก็มี M150 ข้าวสาร นม มาม่า แล้วก็ขนมค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้วพระใกล้ถึงพลอยแล้ว มาค่ะ นี่ขอบุญกุศล ขอให้รวย ขอให้รวยก่อน ใครที่อยากสวยอยากรวยอยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ ใส่ใส่ค่ะ ใส่ใส่ใส่ค่ะ ใส่แทบไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ หยิบจับแทบไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ พระเยอะ คนเยอะ ของเยอะ ใส่ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จำนวนประชาชนที่มาทำบุญร่วมกันวันนี้นะคะ เยอะมาก ยาวมากเลยนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
ปวด
กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลขามใหญ่ก็มาร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วยนะคะ
อ๋อว่ายังไงครับท่านกำนันครับ
สวัสดีค่ะ กำนันสุดสวยของเรามาทุกงานเลยนะคะ
อ๋อสัมผัสเนี่ยว่าพลาดเลยเนาะเรื่องบุญนี่เนาะ อ๋อ มาทำบุญกับกำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ โอเค เรียบร้อย ครั้งหน้าเหมือนเดิมนะหมู่สอง เนาะ
ใกล้ที่จะสิ้นสุดถนนสายวัฒนธรรมแล้วนะคะ คำสอนจากสมเด็จพระสังฆราชหนึ่งบทนะคะ มาเล่าให้ทุกๆคนฟัง ชีวิตคนเราเติบโตขึ้นมาดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความเมตตากรุณาจากผู้อื่นมาตั้งแต่เบื้องต้น คือเมตตากรุณาจากบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ถ้าไม่ได้รับความเมตตา ก็อาจจะสิ้นชีวิตไปแล้ว เพราะถูกทิ้ง เมื่อเราเติบโตมาจากความเมตตากรุณา ก็ควรมีความเมตตากรุณาต่อชีวิตอื่นต่อไป 100 คำสอนสมเด็จพระสังฆราช
อ่ะ พูดเร็ว
เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะ งานสำหรับวันนี้ รอบหน้ารอติดตามชมกันอีกนะคะ รอบนี้ประทับใจและดีใจมากค่ะ ไม่มีฝนไม่มีแดดเลยนะคะ ดีมากค่ะ จ้ะวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะ งานก็ราบรื่นไม่มีฝนไม่มีแดดไม่มีอะไรเลย ประชาชนให้ความร่วมมือดีมากนะคะ มากันเยอะ ตามเกินเกณฑ์ที่คาดไว้นะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาช่วยเยอะมากค่ะ ค่ะ
เป็นไงครับ รู้สึก ประทับใจไหมครับในการอันนี้
รู้สึกดี ประทับใจค่ะ ดีใจมากค่ะ
จะมาอีกไหม
ใช่ มาอีกค่ะ มาร่วมกันเยอะๆนะคะ
ต่อไปวันที่เท่าไหร่เนาะ
วันที่ 28 ใช่ไหม
เอาถอดแมสออกหน่อย
การให้ คือ การทำลายอัตตาตัวตนของผู้ให้ ผู้ให้จึงพึงขอบคุณผู้รับ มิใช่ให้แล้วทวงบุญทวงคุณ
ส่วนด้าน ส่วนด้านหลัง นะคะ ก็จะเป็นห้วยวังนองที่เรารู้จักกันนะคะ ตอนนี้น้ำลง ใช่ไหม เอาใหม่เอาใหม่
บริเวณลาดหลังเขากำลังทำอะไรกันครับผม
อ๋อตอนนี้กำลังเตรียมงานถนนสายวัฒนธรรมที่ เป็นโครงการที่ทางกระทรวงมหาดไทย ทำ MOU กับคณะสงฆ์แล้วก็มอบหมายให้แต่ละจังหวัดนี่ มาดูวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ว่าสิ่ง ที่ของดีแต่ละที่นี่ มีอะไรบ้างแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนในชุมชนด้วย คอนเซ็ปต์คร่าวๆ
ในทางเทศบาล ได้ ดำเนินการในจุดไหนบ้างครับ
ตอนนี้เราร่วมกันกับฝ่ายปกครองนะครับ ในการเตรียมสถานที่แล้วก็ พอดีประกอบช่วงนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จราชินีด้วยก็เลยได้ เตรียมงานทั้งทำบุญตักบาตรนะครับเป็นการ kick off ครั้งแรกแล้วก็ ถนนสายวัฒนธรรมวันที่ 10นี่เอามารวมกันเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันแล้วก็ พรุ่งนี้ก็เริ่มงานวันแรก
งานเริ่มวันที่เท่าไหร่ครับ
งานเริ่มวันที่3มิถุนายนพรุ่งนี้
เวลากี่โมงครับผม
6 โมงเช้าเตรียมตัว
ต้องการแต่งกายต้องแต่งกายเป็นยังไงไหมครับ
เป็นชุดไทยเลยครับต้องเป็นชุดไทยอย่างเดียวเพราะว่าเราจริงๆแล้ว ประเพณีของที่นี่นี่ ในบางพื้นที่อาจจะมีชุดแต่ละชุมชนแต่ที่นี่เอาเป็นชุดไทยนะเพราะว่าเรามี วัฒนธรรมที่นี่ก็เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาก็อาจจะเอามาโชว์ร่วมกันตรงนี้
โอเคครับขอบคุณครับ